เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการอุดรฟอรัมไผ่อุดรสู่ไผ่โลกจัดขึ้นณห้องทุ่งศรีเมืองชั้น 3 โรงแรมเซ็นทราอุดรธานีโดยมีนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีนายสุมนชาติแสงปัญญาปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานีหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและเกษตรกรเข้าร่วมโครงการค่ะ พันโทวรายุตรีวัฒนสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่าการอบรมไผ่อุดรสู่ไผ่โลกเป็นโครงการที่สภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีได้ร่วมกับจังหวัดอุดรธานีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อสร้างการรับรู้คุณลักษณะและประโยชน์ของไผ่ในด้านต่างๆทั้งแนวโน้มและความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมไผ่ในต่างประเทศข้อมูลด้านตลาดไม้ไผ่และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากไผ่ รวมทั้งผลิตภัณฑ์ที่ใช้ไผ่เป็นส่วนประกอบทั้งภายในและภายนอกประเทศเปิดโอกาสให้ผู้เข้าอบรมได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เกิดการเชื่อมโยงเครือข่ายความร่วมมือ โอกาสนี้ค่ะนายวิเชียรขาวขำได้พบปะพูดคุยกับผู้เข้าร่วมในงานในภาพรวมของการอบรมปลูกไผ่เพื่อส่งเสริมพัฒนาอาชีพของประชาชนในจังหวัดอุดรธานีซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินการมาแล้วในหลายพื้นที่ทั้ง 20 อำเภอของจังหวัดค่ะ
พัฒนาและใช้ประโยชน์
ต่างๆก็เข้าไปเลย โทรหาผมก่อนก็ได้บางทีอย่างเนี้ยบางที ผมก็ออกไปอำเภอนู้นอำเภอนี้พรุ่งนี้ก็จะไป อบรมไผ่ที่อำเภอเพ็ญครับตำบลบ้านเหล่าครับบ้านเหล่าเตาไหครับ แล้วก็เว้นจากนั้นก็ไป วัดแสงสว่างตำบลแสงสว่างอำเภอ ก็ไป กระจายไปทุกข้อดีตุลาก็